นะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับแล้วก็น้องตองอ่ากินข้าวอาบน้ำ อ่าเพิ่งเสร็จนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ ให้น้องตองอ่านหนังสือก่อนนอนนะครับ เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง นะครับ
สวัสดีค่ะ น้องตองก็จะมาอ่านหนังสือทุกวันทุกวัน อ่านก่อนนอนนะคะ
อ่า น้องตองก็จะอ่านให้ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วก็ ลุงก็จะฟังน้องตองอ่าน อ่าแล้วมันมีข้อตอบไหมน้องตอง
มี
อ่าอ่า อ่านให้พ่อฟัง
อะไรเอ่ยหัวหยิกเป็นฝอย ตัวเล็กตัวน้อยต้องเข้าโรงเรียน
อ่าแล้วก็น้องตองก็อ่าน
หนึ่งอ้อย สองกล้วย สามน้อยหน่า สี่เงาะโรงเรียน ห้าสับปะรด หกต้นไผ่ เจ็ดมะพร้าว
อ่าน้องตองตอบข้อไหน
เงาะโรงเรียน
โอ้ถูกต้อง อ่า
อะไรเอ่ยเกิดมาน่าเวทนา มีตา
มีตาอะไร
เท่าตัว
มีตาเท่าตัว
อืม มีตา มีตาเท่าตัว หนึ่งอ้อย สองกล้วย สามน้อยหน่า สี่ สับปะรด ห้าต้นไผ่ หกมะพร้าว มีตา
มีตาเท่ามีตาอะไรนะ มันมีอยู่
ทั่วตัว
มันมีอยู่สองอย่าง
มีตาทั่วตัว
มันมีอยู่สองอย่างจะเอา
ใบ้หน่อย
ฮะ
ใบ้หน่อย
มันมีแค่สองอย่างน้องตองอ่านแบบไหนเมื่อกี้นี้
อ่านไปแล้วไง
อ่านน้อยหน่ากับสับปะรดใช่ไหม
มีอ้อย มีกล้วย มีน้อยหนา สับปะรด ต้นไผ่ มะพร้าว
โจทย์
ใบ้ให้หนูหน่อย
โจทย์มันพ่อพ่อฟังยังไม่ถนัดอ่านโจทย์ใหม่ อ่านข้างบน
อ้อย
ไม่ใช่
กล้วย
ไม่ใช่อ่านอ่านอ่านที่มันเป็นแถว เป็นแถวทั้งแรกที่น้องตองบอกว่าอะไรเอ่ยนะ
อะไรเอ่ยเกิดมาน่าเวทนา มีตาทั่วตัว ใบ้ให้หนูหน่อย
อ่าน่าเวทนามีตาทั่วตัวมันก็มีสองอย่างแหละมันมี อ่าน้อยนาแล้วก็สับปะรด
สับปะรด เพราะว่ามันเป็นขนๆออกมา
จริง
นั่นแหละตาเท่าโต
ว่าอะไรนะ อ่า มันมันน้องตองบอกว่ามันนั่น น่าเวทนา
อืม
น่าเวทนา ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยหนานะ
อืมก็สับปะรดหนูเอาสับปะรด
สับปะรดก็คือมะนัด
อืม
น้อยหนาก็คือมะเขียบ
ผ่านไปก่อน
เออเออ
อะไรเอ่ยกำแพงเพชร
เดี๋ยวพ่อมาฟังใกล้ๆ
เจ็ดชั้น
เดี๋ยวฟังใกล้ๆก่อน
กันธานิวาริอยู่ใน ขนมไทยต้องพึ่งพา
อะไรนะอ่านไหม
อะไรเอ่ยกำแพงเพชร เจ็ดชั้น กันธานิ วาริอยู่ในขนมไทย ต้องพึ่งพา
เจ็ดชั้นกันธานี วารีอยู่ใน ขนมไทย ต้องพึ่งพา อ่า อะไร เอ่ย
ต้นไผ่มะพร้าว หรือว่าน้อยหนาหรือว่าอ้อยหรือว่ากล้วย
วารี อ้อย
อ้อย
อ่า ไหนอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าโจทย์
อะไรเอ่ยข้างนอก
ข้างนอกขรุขระ
ข้างนอกขรุขระข้างใน ตะติ่ง โน
ข้างใน ตะติงตะติงโนง
โน
อะไรเนาะบัดนี้
อืม
ตะติงโนง
อ๋อ รู้แล้ว มะพร้าวไง มะพร้าว
ข้างนอกแปลว่าอะไรนะข้างนอกอะไรเอ่ย
ขรุขระ ก็ข้างนอกขรุขระ
น้อยนานะ
อ๋อ
อืม น้อยนาขรุขระนะ
อืมโอเคอะไรเอ่ยต้นเท่าแขนใบ แหลม
ไหนอ่ะ ใบ
เนี่ย
ใบเล่นเซี่ยว
ใบแลนเสีย
เอ๊ะทำไมอ่านได้คำเก่าไม่อ่าน
ไม่ใช่ซ้ำมาก
แล้วน้องตองเอาอะไรนะ
ต้นไผ่
ไหนนะ
ก็เพราะว่า นี่ไงเขาบอกว่าใบ แหลม
ใบเล่นเซี่ยว มันมี
เท่าแขนไง
มันเออมันมีอะไรอ่ะอ่าน มันมี ไหนต้นไผ่
อ้อยกล้วยน้อยหนาเงาะโรงเรียนสับปะรดต้นไผ่มะพร้าว
ต้นไผ่
เหลือแค่อันเดียวที่เรายังไม่ได้เอา
มันมันมันมีอยู่สองอย่างมันมีอ้อยกับ
กล้วย
ไผ่อะไร
ก็หนูเอาไผ่ไง
ต้นเท่าแขนใช่ไหมนะ
อืม
ต้นไผ่ก็เท่าแขนอยู่
อะไรเอ่ยเหมือนเด็ก นุ่งผ้าเหมือน
ไหน
ระ
อะไรเอ่ยเมื่อ ไม่
เหมือน เออเมื่อเมื่อ
ไม่
เมื่อเด็กนุ่งผ้า เมื่อ
ชรา
สลา
เปลือยกาย
อะไร
อ่าน้องตองก็อ่านที่ว่าอะไร
กล้วย
เออ
อืม
ถูกต้อง
เรื่องเกี่ยวกับสัตว์
เออ
อะไรเอ่ยสองตีนเดินเอ้ย
อ๋อ น้องตองต้องจำไว้ด้วยนะถ้าตอบแล้วอ่านแล้วก็ต้อง
เออ เดินมาหลัง ข้าง ข้าม
เออ
มุมจาก
มุง
มุงก็มุง
มุงนะไม่ใช่มุม
ก็มุง
มุงสาก
มุมจาก
มุมฉาก
สองตีน
มุมจากมา
อะไรสองตีน
น้องตองก็อ่านเขาตอบแล้วก็ตอบเลยว่าอะไรสองตีน
ไก่
ไหนละไก่
นี่ไงไก่
เออ
อะไรเอ่ยสองตีน ชี้ฟ้า ก้มหน้าลงดิน
อันนี้
ข้าวน้ำไม่กินแผ่นดินไม่
อันนี้เราอ่านแล้ว
แผ่นยังแผ่นดินก็ไม่เหยียบ หน้านี้ต่างหากที่เราอ่าน
ทำไมมันเหมือนกับเหมือนกัน อ่าน้องตองตอบข้อไหน
เดี๋ยวคิดก่อน อะไรไม่กินข้าวกินน้ำบ้าง
น้องตองก็อ่านโจทย์ใหม่อะไรเอ่ย อ้าวใครจะตอบถูกเนาะ นะครับนี่ก็ลองดูนะครับลองดู ว่าน้องตองจะตอบถูกไหมครับ เอฟ ซี นะ ไหน
เต่า
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
เต่าเหรอ
อ่านอ่านแบบไหนเมื่อกี้นี้ไหนอะไรเอ่ยสอง
สองตีนชี้ฟ้า
เต่าไม่ได้
ก้มหน้าลงดินข้าวน้ำไม่กินแผ่นดินไม่
เต่า
แผ่นดิน
เต่าไม่ใช่เพราะว่าเต่า
ผีเสื้อ
ฮะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อก็ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เอาตีนสีฟ้า
แมงวัน
ในแมงวัน แมงวันก็ไม่ถูก
กวาง
กวางก็ไม่ใช่กวางมันก็เอาตีนเหยียบดิน
ปลาดาว
อะไรน้องตองเคยรู้จักไหมว่าค้างคาว ที่ที่มันเนาะมัน
เออใช่ใช่ค้างคาว
เคยเห็นไหมตอนที่มันนอนมันจะแขวนตืดแล้วก็เอาหัวหย่อนลงมา อ่านไป อ่านไปแล้วก็ตอบ
อะไรเอ่ย ตัดหัวตัดหาง เหลือ กลาง
อย่าอย่าเล่นผมตั้งใจอ่านมันจะจำ
วาเดียว
มัดไว้
เหลือกลางวาเดียว ตัดหัวตัดหางเหลือกลางวาเดียว อะไรอ่ะ
แล้วตัวก็อ่านเลย
ก็อ่านอยู่เนี่ย
เออเนี่ยอ่าน อะไรว่าผีเสื้อหรือว่ากวางหรือว่าเต่าหรือว่า
ไม่อันนี้ อะไรเอ่ยตัดหัวตัดหางเหลือกลาง วาเดียว
อะไรเอ่ย
ปลาดาว
ตัดหัวตัดหาง
ปลาดาวหรือผีเสื้อ
เหลือ กลางวาเดียว อืมตัดหัวตัดหาง ไม่ใช่เต่านะ
ก็ไม่ใช่เต่า แมงวัน
ตัดหัวตัดหางก็เหลือแค่กลาง นี่ก็ตอบไม่ถูก
งั้นเอาข้ามไปก่อน อะไรเอ่ยสี่ขา เดินมาหลัง คามุง กระ
ไหนอ่านให้ถูกไหน
กระปึก
ไหน ไหนสีที่ อะไรเอ่ยสี่ขาเดินมา
เดินมาหลังคา
หลังคา
หมู
หมูกระเบื้อง หมูกระเบื้อง
ก็เต่า
อืม
อะไรเอ่ยชื่ออยู่บนฟ้า กาย อยู่ในน้ำชื่ออยู่
อะไรเอ่ย
ปลาดาว ปลาดาว
เออ
ก็ชื่ออยู่บนฟ้า
เออ
ร่างกายอยู่ในน้ำ อะไรเอ่ยหัวแดงหัวเขียวกลิ่นดอก นิดเดียวบิน
บินกรูเกลียว บินกรูเกลียวมา
ผีเสื้อ
อะไรเอ่ยหัวแดงหัวเขียว กลิ่นออกนิดเดียว บินกรู เกลียวมา แมลงวัน
หรอ อะไรเอ่ยชื่อน่ากลัว
เออ
ตัวน่ารัก ผีเสื้อ เพราะว่ามันมีผีเสื้อ
อืม
เสื้อ จบแล้ว
อ่านแล้วยังอ่านมาเรื่อยๆอ่านมาเรื่อยๆเลย มันไปอ่านซ้ำ
อะไรเอ่ยนะ
อ่านดังๆ มันก็อะไรเอ่ยตาแปะ หลังโก่ง มันก็เราได้อ่านนะนะ ลงน้ำไม่ขุ่น อะไรเอ่ยตาเปะ
คนโทน้ำ
หลังโก่ง ลงน้ำไม่ขุ่น คนโทน้ำจอบ รองเท้า เบ็ดตกปลา แว่นตา อะ
ยุงกัด
แว่นตา แล้วก็ กระดานดำ กบใสไม้ อะไรเอ่ยตาตาเปะ ตาเปะหลังโกง ลงน้ำไม่คุ้น
คนโถน้ำ
ไม่ใช่ ตาเปะหลังโก่งนี่มัน มันอยู่มันมีอยู่สองอย่าง แว่นตากับ เอ่
คนโถน้ำ
อกับ กับคนตกเบ็ด เบ็ดตกปลา
แว่นตา
หลังโก่ง หลังมันโก่ง หลังโก่งก็คือเบ็ดนั่นแหละนะ เบ็ดตกปลา นี่คือเหงาแท้ อ่านกูเนาะ
อะไรเอ่ยหน้า สัน ฟันขาวหางยาว วายเดียว คน
นะครับน้องตองก็อ่านมานานแล้วนะครับซี ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องตองจะ นอนแล้วนะครับเพราะว่าสองทุ่ม กว่าๆนี้ก็ลุงก็ให้น้องตองนอนนะครับซี นะครับ น้องตองนอนได้แล้ว
สำหรับเอ่อ อืมแค่นี้นะคะเพราะว่าน้องตองก็อ่านจบแล้ว และก็เหนื่อยแล้วก็น้องตองก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ